แม้ว่าณตอนนี้ยอดขายรถกระบะกับ PPV ในตลาดเมืองไทยจะหดตัวลงมากก็ตาม ซึ่ง Ford ก็เป็นผู้ผลิตกระบะกับ PPV ในเมืองไทย ก็มี Ranger กับ Everest จำหน่ายเพียง 2 รุ่น แต่ว่าส่วนแบ่งทางการตลาดระยะหลังถือว่าทำได้ดี ยอดขายเป็นอันดับที่ 3 ทั้ง 2 กลุ่ม ทั้งกระบะทั้ง PPV Market Share หรือส่วนแบ่งทำได้เยอะ แล้วก็ข่าวล่าสุดก็คือ Ford ได้ซื้อโรงงาน Suzuki ด้วยนะครับ ก็โรงงาน Suzuki ในไทยปิดลงไปแล้ว เขาก็ขายให้กับ Ford ซึ่ง Ford ก็ซื้อโรงงาน Suzuki ที่อยู่ติดกับโรงงานของตัวเอง การนับว่าเป็นข่าวที่ดี หรือว่าเป็นข่าวที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์ Ford เพราะว่าเขาลงทุนเพิ่ม ขยายโรงงานเพิ่มขึ้น ซึ่งแต่เดิมโรงงาน Ford จะมีโรงงาน Auto Alliance ที่ร่วมทุนกับ Mazda แล้วก็โรงงานของ Ford เอง การณตอนนี้ Ford เขาซื้อโรงงานมาเพิ่มขึ้น ถือว่าก็เป็นข่าวที่ดี สร้างความเชื่อมั่นให้กับแบรนด์ Ford ได้ดีอยู่ แม้ว่า Ford จะมีรถจำหน่ายในไทยเพียง 2 รุ่นคือ Ranger กับ Everest เท่านั้น แต่ว่า 2 รุ่นนี้ทำยอดขายให้กับ Ford ได้ดีอยู่นะครับ ก็ Ford แต่เดิมนี่ในกลุ่มกระบะบ้านเรา ยอดขายเขาก็อยู่ท้ายตารางนะ แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆก็ตั้งแต่สมัย Ranger T6 ปี 2012 เป็นต้นมา ที่ทำให้ Ford มีที่ยืนในตลาดเมืองไทยมากขึ้นในกลุ่มกระบะ ก็หลังจากนั้นมาก็ขายดีขึ้น แล้วก็ถ้าดูชมปัจจุบันคือ Ranger กับ Everest เขาขายเรื่องของความบึกบึนดุดันสำหรับหน้าตา แล้วก็เรื่องของภายนอกใหญ่ ภายในหรูหราให้มาเต็ม เรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ช่วงล่างการบังคับควบคุมถือว่าดี เครื่องยนต์การตอบสนองก็ดีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดขายที่ทำให้ Ford ได้เติบโตมีที่ยืนในตลาดเมืองไทย แม้ว่ามีรถเพียง 2 รุ่นเท่านั้น คือ 2 รุ่นนี้ Ranger กับ Everest เขาขายตรงนี้ เรื่องการขับขี่ เรื่องความบึกบึน แล้วก็พวกกลุ่มตัวท็อปจะขายดี ซึ่งตัวท็อปเขาสามารถตีตลาดได้แล้ว ก็คือทั้งอย่าง Ranger 4 ประตู Wildtrak Stormtrak Ranger Raptor อันนี้เขาขายได้ดีอยู่ Everest พวก Titanium Plus Wildtrak Platinum ขายดีอยู่ ก็จะมีอย่างพวกรุ่นเริ่มที่ยอดขายอาจจะเป็นรองหรือว่าสู้พวกเจ้าตลาดไม่ได้จริงๆ ก็อย่างเช่นพวก Ranger ตัวเตี้ย หรือว่า Ranger ตัวเริ่ม ซึ่ง Ranger ตัวเตี้ยเลิกไปแล้ว หรือว่าอย่าง Everest พวกตัวเริ่มอันนี้ยอดขายอาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ก็อันนี้คือเขาขายตัวท็อปได้ดี ซึ่งตลาดณวันนี้กำลังซื้อในกลุ่มพวก รุ่นตัวท็อป กำลังซื้อไม่ได้ตกมากเท่ากับพวกกลุ่มที่เป็นตัวเริ่มหรือว่าคนที่ซื้อเอาไปทำสายรถใช้งาน อันนี้จะ ยอดขายตกมากกว่าพวกตัวท็อปที่แบบใช้งานด้วย ใช้ในครอบครัวหรือไปท่องเที่ยวหรือไลฟ์สไตล์ด้วย อันนี้กลุ่มพวกนี้เขายังขายได้ดีอยู่ ก็เลยทำให้ Ford ยังเติบโตได้ดีในตลาดเมืองไทย แม้ในวันที่ตลาดจะหดตัวหรือว่า Ford มีรถเพียง 2 รุ่นเท่านั้น แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าอยากเติบโตกว่านี้ ก็ต้อง สร้างความเชื่อมั่นในแบรนด์ หรือว่าบริการหลังการขายเพิ่มขึ้น ซึ่งระยะหลังเขาก็พัฒนาขึ้นมาดีกว่าเดิมนะ หลังจากที่ เลิกขายเก๋งไปเหลือรถเพียง 2 รุ่น ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า รถเก๋งรถยนต์นั่งของเขาก่อนหน้านี้ ก็มีปัญหาเรื่องตัวรถ หรือว่าบางคนไม่แฮปปี้เรื่องบริการหลังการขาย ก็ทำให้ยอดขายไม่ดีจน Ford ต้องเลิกขายไป แต่ตอนหลังก็เหมือนกับว่าเขาพัฒนามาเพิ่มขึ้น แม้ว่าปัญหาตัวรถหรือปัญหาเรื่องบริการหลังการขาย ระยะหลังยังมีอยู่ แต่ว่าเขาก็ปรับตัวได้ดีขึ้น ซึ่งข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญก็ต้อง สร้างตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็จะทำให้เติบโตยั่งยืนกว่านี้ รวมถึงในกลุ่มพวกรถรุ่นเริ่ม ลองแบบว่าทำให้หลายคนมองว่ากล้าที่จะเลือกใช้ Ford หรือว่ามั่นใจที่จะเลือกใช้ Ford มากยิ่งขึ้น ก็อย่างพวก Ranger พวกรถแคปหรือรถ ตัวตี้เลิกไปแล้ว รถแคปนี่เขาขายไม่ได้เยอะนะ สำหรับโฉมปัจจุบัน หรืออย่าง Everest พวกตัวเริ่ม ก็ขายไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ก็ต้อง สร้างข้อนี้ให้ได้ อันนี้ก็จะทำให้เขาขายได้ดีขึ้น แต่ว่านอกจากนี้ก็คือพวกอย่าง รถรุ่นอื่นที่จะเอาเข้ามาทำตลาดด้วย อันนี้ก็เชื่อว่าหลายคนอยากให้ Ford เอารถรุ่นอื่นเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยด้วย นอกจาก Ranger กับ Everest แล้ว เชื่อว่าหลายคนก็อยากให้มีรถรุ่นอื่นมากกว่านี้ ก็แบบ เป็นแฟน Ford แต่ว่า หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบกระบะหรือ PPV หรือเป็นกลุ่มลูกค้าพวกรถเก๋งรถยนต์นั่งของเขา ก็เชื่อว่าหลายคนยังอยากได้รถ Ford อยู่นะครับ อันนี้ก็ ถ้าขยายโรงงานแล้วจะหารถมาเพิ่มก็ดีนะ แต่ว่าก็ต้อง เลือกรุ่นที่ แบบไม่จุกจิก ถูกใจคนไทยทั้งเรื่องการใช้งานการขับขี่ แล้วก็เรื่อง ตัวรถไม่จุกจิก ข้อนี้ก็ถือว่า สำคัญอยู่เหมือนกัน แต่ณวันนี้ มีเพียง2รุ่น ก็ยังคงขายได้ดี ก็สามารถทำให้ Ford เติบโตในเมืองไทยได้อย่างดี ก็ถือว่านับว่าเป็นอนาคตที่สดใส แม้ว่ามีรถเพียง2รุ่นเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเรื่องของอนาคตของ Ford จะมีรถรุ่นใหม่มาเพิ่มเติมหรือไม่ สำหรับรถที่จำหน่าย ก็ต้องติดตามต่อไป แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ ก็จะมีอย่าง Ranger Super Duty เป็น Ranger รุ่นย่อยใหม่ที่ทำออกมาเน้นลุยงานหนัก เน้นบรรทุกหนัก คือเซตออกมาเพื่อเน้นลุยหนักได้จากโรงงาน รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ 4.5 ตันสำหรับรถเดิมๆ แล้วก็อย่าง Ranger กับ Everest Minor Change Model Year 2026 หรือ Model Year 26.5 ก็หลักๆยังเหมือนเดิม แต่ว่าเครื่องตัว 2.0 โบคู่ เทอร์โบคู่ไม่ได้ไปต่อสำหรับดีเซลเทอร์โบคู่ ก็จะเปลี่ยนเป็น V6 ดีเซล 3.0 แทน ก็เป็นดีเซล V6 3.0 250 แรงม้า แล้วก็รุ่นดีเซล 2.0 เทอร์โบเดี่ยว ยังอยู่แต่ว่าปรับการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงใหม่ แล้วก็สายพาน timing จุ่มน้ำมันเครื่องก็จะถูกถอดออกไปเปลี่ยนเป็นโซ่ด้วย หลังจากที่ได้เสียงบ่นมานะครับ อันนี้ก็เขาก็ปรับปรุงนะ ก็นับว่าน่ารอดูอยู่ ก็ปี 2026 ก็ช่วงต้นปีก็เร็วๆนี้ได้เจอกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับแบรนด์ Ford ก็คอมเมนต์กันได้นะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ